สวัสดีพี่น้องสิพาไปเบิ่งเห็ด
<laughs> สวัสดีจ้าไปมานี่ยายสอนพายเบิ่งเห็ดอีกมันสิมีบ่พี่น้อง ยุงมันหลายยายสอนต้องห่อหน้าดีๆเด้อพี่น้องเด้อไปไปลุ้นน้ำกันเบิ่งมันมีบ่
อืมมันแตกกำลังกำลังไข่ขาวๆนะ
ไป จังหยัง
กำลังใส่อันขาวๆ
บ้านยายสอนฝนตกกันเด้อจ้านี่เห็นบ่
เขาก็มีแน่ตัวละเนาะ
เขางามแล้ว น้องเอ้ย มาหอดป่าเห็ดแล้วพี่น้องแต่เบิ่งยายก้อนสิได้บ่ มาเคลียร์เบิ่งพี่น้องมันสิมานบ่มื้อนี้ อือพี่น้อง บักตอนแต้นหรือ
เก็บไปกินนะ
เอาเนื้อสุกมันบ่
ไม่ถูกมัน
ตอนแต้น มาเก็บตอนแต้นบ่นี่หรือสิมาเก็บเห็ด นี่ เห็ดหยังล่ะพี่น้อง เห็ดด่างผึ่ง มันก็เห็ดเบื่อ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งหมองใหม่ก่อน นี่ดอกอะไรพี่น้องนี่ งามเนาะดอกกรูนางอั่วพี่น้อง แล้วดอกอะไรคะสวยจังเลย โอ้ย มาหอดแล้วพี่น้องเอาคิดดีมาถมปลาเห็ดเพาะเองแม่พี่น้องจ้าเนี่ย เฮ้ยสิมานมาเนาะ หมองไม้เด้อนี่พี่น้อง
มา อ่ามา
ฝนกำลังตกมาใส่มื้อนี้วันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเลขเด้อจ้า เลขหยังล่ะยายก้อนบอกพี่น้องแน่เบิ่ง
จักโอ้โหคือการจับป้า
จับป้าแปดศูนย์บ่
ป้าเป็นเนาะ
<laughs>
ป้าบ่ได้ตาย
เจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่
อืม
บ่หมานดอกพี่น้องเอ้ย หาเบิ่ง หาเป็ดจังด้วงเนาะพี่น้อง
ฝนตัวตกแห้งแค่เลย สองมือเนาะ มามา
เฮ้ยบ่หมานพี่น้องบ่หมาน
เพื่อมาจะได้ให้ มาได้บ่นี่
เดี๋ยวก่อนหน่อยไปเบิ่งอันนี้พี่น้อง
นะ
ยุ่งกันหลาย ห่อหนายังดีเด้อพี่น้องยุ่งมันหลาย ย่าน
มาหอแต่เยอะก่อนนะจ๊ะ หายใจไม่ออก โอ้ย เจ๊ปางเฮ็ดอิหยัง
นั่นจะเฮ็ดอีหยังดอกเนาะพี่น้องว่าแม่นเฮ็ดขอดอกเนาะ ไม่เห็นพ่อดอกดอกพี่น้อง มาฟ้าวแล้วเลย นางไปเบิ่ง ไง พี่น้องเอ้ย ลบคืนก่อนพี่น้องเดี๋ยวก่อนไปเอารถก่อน เบิ่งพี่น้องพักตำนินดูงามคักเลย โอ้งามแฮง เดี๋ยวก่อนไปเอารถก่อน บางป่าบางสวนเด้อพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องย่างป่าย่างดงเลยละเด้อบาดนี้ เก้ย มาละผลดองดองมาแล้ว เว้ยยุ่งกันหลายหลายพี่น้อง
ตำส้มใส่ตำถั่วนะใส่ขนมจีนขนมจีนนั่น
เออตั้มได้กับตั้มละ
ลืมซื้อใส่ขนมจีนใส่
ไปพี่น้องเมื่อเด้อพี่น้องเมื่อนำกันเด้อ มาหอดร้านค่ะ <laughs> มาแต่เก็บเห็ดก็ไม่ได้เดี๋ยวมาซื้อส้มตำกินดีกว่า
รถเติมหกกระบะ ยี่ห้าสามสิบ อะไรเอายี่สิบบาท
แม่ยางยี่ห้าสามสิบ
ยี่ห้าบาทสามสิบ อย่าพึ่งเด้อเดี๋ยวหนูขูบอกพร้าวก่อนแป๊บนึงโอ้บอกพร้าว บอกฮุ้ง มา
มีไก่ <laughs> ยายก้อนไปเก็บเห็ดมาได้ยายก้อนแหวมาตำสมคนว่า <laughs> พี่น้อง
ใส่เห็ดไปเก็บอยู่ใส่
บ่มียังมาเห็ดบ่มีเลยแหวมาหากินสมตำนี่
ขึ้น
หลายเนาะ
มีแตงโม มีส้ม โลละห้าสิบบาทจ้าเพิ่นว่า พี่น้อง
เอาไก่บ่ทานที่สอง
ไก่เป็นอย่างพอเอาจำหน่อย แม่ค้าใหม่แม่ค้าใหม่เพิ่นว่า มาจากชลบุรีใหม่ๆนะคะนี่
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
อืม
แต่ชลบุรีไม่ได้ทำงาน ผู้ใด เอามาเห็นใส่เอาเต้านี่ออกน้อยๆก็เอาใหม่มาเลี้ยงเลี้ยง
แม่ค้านี่ช่ำช่องมาเยอะนี่
นั่นขอใหม่เพื่อนนั่นนั่น
หื
นั่นใหม่เพื่อนนั่นนั่นขอใหม่อื่นเอามาเลี้ยงเลี้ยง
เคยขายบอ
นี่แหละแม่ค้าใหม่
นั่น
<laughs>
ปลาแดกหอมหอม
เนี่ย ปลาร้าหอมๆพี่น้องมาเด้อ มาอุดหนุนพ่อแน่มันมาจากชลบุรีนะจ๊ะ
มาจะเบิ่ง
แซ่บๆเด้อจ้า
เอาเบิ่งเฮ็ดจะได้เก็บเฮ็ดจะได้ให้แต่เขาไปเก็บ มันจะเบิ่งเหออก
น้ำ น้ำตาลบอกยายให้หวานแห้งเด้อยายสอนไม่ชอบหวาน
สองมืออาทิตย์นึงนี่ล่ะ
เมื่อวานมันออกเปรี้ยวๆ
อ๋อ
พอดีเป๊ะ
นี่ปูเอามาจากทะเลบอก
บ่ปูบาน
อ๋อ อ่ะยั่ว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 โอ้ยน้ำลายไหลเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อ
อืม
เอาเส้นมะละกอใส่ได้เลย มาคุ้งกับพระท่านได้ขูดไว้อยู่แม่ค่ะนี่โอ้ยเนาะ
เละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาเนี่ย รถทางไหนทางไหนยี่สิบบอก
ฮะ
ทางไหนทางไหนยี่สิบบอก
บ่ไม่ละสิบนั่นแหละ
อ๋ออ๋อขายแบบนี้นะ เราจะขายแบบนี้เลย
ตั้งแกงโคกแกงสากว่ากันไปตาแสบอีดอกพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อืม มาพี่น้องมากินนำกันมาดิ
เอากูแจ้รถอยู่ไหนในกระตาบ่
ยาก้อนกับเมื่อยยางมันไม่แห้งแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกันเด้ออยู่เฮือนเด้อ มาหอดแล้วพี่น้องยาก้อนจัดแล้วเอ้า มีปิ่งไก่ ปิ่งละสิบบาทนะพี่น้อง ข้าวเหนียว พี่น้องเห็นเลขยังนี่นี่สอง แปด เอ๊ะ คิดสิว่าจังสัน
อืมสาม
เมืองเลขน้ำพร้อมได้พี่น้อง มามาพี่น้องมา มาแซบนำกันเด้อ
โอ้ อืมเสียว
มาพี่น้องที่ขาวน้ำกัน
อ้าวหนูคือบ้าเพียงไก่หนู
ทางว่า
ย่า เอาหยังค่ะ
มาหาเห็ดกับบ่ได้เห็ดดอกพี่น้องมาหากินข้าวดีกว่ามาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องจ๋า นี่
เอาก็นางเมืองใส่บาท
ไก่ใหม่ละสิบบาทพี่น้อง เอาอย่างไรกินเธอบ่เอาสอง เอากินมือก็ได้เนาะต่อไปเอาดอกอื้อถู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  โอ้ย
ว่าแท้ก็สอนไอ้พี่น้องมันหลง
แต่ไม่แต่โอ้ยนะเอ็นโอ้ยนะแล้วก็ ข้าวนี่หนึ่งจะได้เลย ยายก้อนมาให้กินกระสอนพี่น้องมาเก็บเห็ดเอาแม่มันดูลายแล้วเนาะ ทำยังไงแล้วมั้ย
กินข้าวเหนียว มันขาไหมใช่ปะ
ค่ะแม่แซ่บด้วย
ปากเขาเด้อ โอ้ย กินไม่ได้ แขวเก็บเหงือกพี่น้องเหงือกก็บวม
ยายกรเหงือกบวมเนาะ
กูก็ถือตลาดบ้านเฮาก็มีตัว
นั่นเหรอ
อ่ะ เออเออ
บอก
ไอ้นางว่าเอาตัวน่ะอือป่ะ
บ่แสบแสบมา อ๋อแล้วก็สองอย่างนี้ หนอ อืม ไก่ใหม่จะสิบบาท ต้นน้อยๆมันมันด่าไก่บ่พี่น้องอืม อ๋อ พอกินอยู่พี่น้องมา อืมแล้วก่อนเอาเตามาอย่าง มันกินข้าวนำเหรอ หืม มันออกเข้มๆเลยพี่น้อง อืม บ่ได้หอนเฮ็ด อืม แมงวันก็เริ่มมาอีกแล้ว เพลงไปใส่คือว่ามากิน
นอน
นอนตื่นน้องมึงนึงเองที่จะง่วงนอนอีกแล้ว
ต้องโทรทัศน์มากคำว่า บ่ายหนึ่งเลย อบ
บ่ายหนึ่งอะนะ
ไก่ก็แซ่บบ่อืม
บ่ายหนึ่งอะพี่น้องบ่ท่านน่ะ
บ่ายหนึ่งจะเฮาตำขนมจีนขนมเจ
หน่อยพันดีไปตื่นแล้วบ่น้อย น้องเตาสองแปดมากิน เนี่ยสอนเห็นเด็กมันตรงหลังพางหก หกสองแปดบ่ แม่นสิต้องหรือบ่น้อยพรทิพย์ อย่ามันเบิ่นนะ
ออกพี่น้อง ห้าหกเจ็ด
หืม
ออกพี่น้องเอาสองสี่ สองสี่แปด
เออเออเออพี่น้องพี่น้องแขกรับเชิญมาแล้วเฮ้ย
เอาเอานี่คิดแล้วกับปูน บ่มีแขวเลยแขวยายสอนอยู่ของบ่มีแขว
หืม เข้มจนดาว
นะ
โอเค
กระปูนะ
อ่ะ
เขาปูเข้มเนาะแม่นปูบ่เข้มโอ้ยแต่แม่นนอกกิน
กินขาหนึ่งไหนอยู่
ข้ามันก็กิน ถ้ามันกิน
เข้ม ก็แน่ปูเข้มนะพี่น้อง มันคือเป็น
อะ อะ ฮะ
โอ้ยพี่น้องกินระเบิดดอกเมื่อยแล้ว ขอจบคลิปกันนี้นะจ้าเด้อ ฝากกดติดตามคนเฒ่าสองเฒ่านั่นเด้อจ้าถ้ารักก็ชอบก็เด่นเนาะ ช่องน้อยๆของคนเฒ่าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย รักนะคิดถึงทุกคนนะ <laughs>